สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อยายแหม่มอีกเช่นเคยคือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้ยายแหม่มมีโอกาสเดินทางมาที่จังหวัดสระแก้วเด้อจ้าพี่น้อง ระหว่างการเดินทาง ในการเดินทางยายแหม่มก็ เลี้ยวหาบรรยากาศที่จะถ่ายคลิปไปเรื่อยนะคะเพื่อนๆไปทำธุระแล้วก็ถือโอกาสแวะมาเที่ยวชมบรรยากาศดีๆสวยๆเด้อจ้าพี่น้องยายแหม่มก็อยากให้เพื่อนๆได้รับชมบรรยากาศดีๆสวยๆนะคะเพื่อนๆพอเห็น เขาฉกรรจ์เด้อพี่น้องเด้อตรงนี้มันจะคือเขาฉกรรจ์นะคะเพื่อนๆนี่นะคะในระหว่าง เส้นทางจะไปสระแก้วเด้อจ้ะพี่น้องยายแหม่มก็จอดถ่ายรูปให้ ถ่ายคลิปเพื่อเก็บเกี่ยวบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆกันเด้อจ้ะพี่น้องเพื่อได้มีงานส่งนะคะเพื่อนๆนี่เด้อจ้ะพี่น้องเก็บเกี่ยวภาพบรรยากาศสวยงามมากๆเด้อจ้ะพี่น้องนี่นะคะบรรยากาศวิวเขาภูเขา แล้วก็มีน้ำลำธาร เมฆฟ้าก้อนเมฆสีขาว แดดแจ้ง ฟ้าแจ้งจ่างป่างเด้อพี่น้องเด้อแจ่มใสนะคะเพื่อนๆนี่นะจ๊ะ วิวบรรยากาศสวยสวยพี่น้องบรรยากาศดีร่มเย็นร่มรื่นนะจ๊ะพี่น้องเด้อ ยายแหม่มก็อยากนำมาฝากเพื่อนๆให้ได้รับชมเพื่อเป็นการส่งงานส่งการเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในการถ่ายทำคลิปนะจ๊ะเพื่อนๆขอให้ทุกคนมีกำลังใจสู้และเฮงๆปังๆกันทุกคนทำคลิปใดออกมาก็ขอให้มียอดวิวสูงๆหลายๆเพื่อเป็นการให้กำลังใจกันก็ซอยเบิ่งคลิปให้กันเด้อพี่น้องเด้อนะคะมีคลิปหยังก็ส่งไปเด้อพี่น้องเด้อส่งงานไปนะคะเพื่อนๆพอจะได้ทำงาน มีงานส่งนะคะเฮาอย่าว่าให้กันมีหยังก็ลงไปมันเป็นคลิปที่ เป็นบรรยากาศสวยงามนะคะเพื่อนๆยายแหม่มก็อยากนำมาฝากเพื่อนๆนะจ๊ะพี่น้องเด้อ นี่นะคะอยากให้เพื่อนๆได้รับชมบรรยากาศสวยงามและก็มีความสุขในการรับชมไปด้วยนะคะเพื่อนๆ พร้อมวิวสวยวิวภูเขาและแม่น้ำเด้อจ้ะพี่น้องเด้อนี่นะคะยายแหม่มจะมายืนอยู่ที่ เขาเอิ้นอีหยังล่ะหม่องที่เขาจัด ไว้ให้นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันเด้อจ้ะพี่น้องเด้อนี่นะคะ ตรงนี้มันจะเป็นข้างหลังเขาฉกรรจ์เด้อพี่น้องเด้อ มันจะเป็นสวนสาธารณะหรือว่าอีหยังสักอย่างหนึ่งสวนที่เขาจัดไว้ให้ผู้คนมาอยู่ที่หลังตลาดเด้อพี่น้องเด้อหลังตลาดทองคำนะคะเพื่อนๆเป็นสวน เขาก็จัดตกแต่งสวยงามปลูกต้นไม้ต้นไหลอย่างสวยงามเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าต้นสถานที่ตรงนี้ก็ ยังเพิ่งจะจัดขึ้นมาใหม่ นะคะน่าจะจัดขึ้นมาใหม่เด้อจ้ะพี่น้องให้แหม่มคิดว่านะคะเพื่อนๆนี่นะจ๊ะ เพราะว่ากำลังปลูกต้นไม้ต้นไหล ยังบ่ทันได้ใหญ่โตกัน มากมายเลยอ่ะพี่น้องนะคะ นี่จ้า ยายแหม่มอยากให้เพื่อนๆได้รับชมบรรยากาศพร้อมกับมีความสุขในการรับชมไปเรื่อยๆเด้อจ้ะพี่น้อง ขอขอบคุณเพื่อนๆผู้ที่เข้ามารับชมคลิปเด้อจ้ะพี่น้อง ขอให้มีความสุขและสุขภาพร่างกาย